ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ผมขอเปิดงานขับขี่เอนดูโรรำลึกสามสิบปี สืบนาคะเสถียร ปีที่เจ็ดนะบัด ว่า
เตรียมตัวกันนะครับ
ภาพวันนี้จะแพร่ภาพออกไปทั่วโลกนะครับ
เตรียมแล้วครับ เอ
ใน
ความมันกำลังจะเกิดขึ้น
อาศัยของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับก็วันนี้ ก็อย่าลืมเนาะฝากกับน้องๆไว้สองงานนะครับ บ้านพระบัวนะครับขอบคุณที่นิรันดร์เนาะให้มีโอกาสได้มาร่วมศึกษางานแล้วก็ร่วมยินดีนะกับงานเดโลของนะครับก็ยังเปิดรับลงทะเบียนอยู่ท่านไม่ต้องกลัวนะครับเพราะเราจะมีทีมงานสตาฟมาคอยดูแลท่านอยู่ตลอดการเดินทางวันนี้ไม่ต้อง
ไปเลือกทางผิดชีวิตเปลี่ยนตอนนี้เราอยู่ที่เนิน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ สายมือตึง เรามากันแค่นี้กับพี่พี่อะไรครับขอเสียงหน่อย
ผมรุดเบนซินครับรุดเบนซิน
รถเบนซินจาก
หนองบัวครับ
หนองบัวนาครับ
ผมมาจากบ้านไร่ครับ
ปันไลโอ้ยอยู่แถวนี้นี่เอง
ตามตามสบายเอนดูโรครับ
ตามสบายเอนดูโรส่วนผม Kokhun Enduro CH
ตามสบายเอนดูโรครับ
บาหลัง ซี บี อาร์
ซี บี มาคันเดียวหลงมาด้วย
ต่างคนต่างมาครับ แต่เราก็ช่วยกันครับเพราะว่าถ้าไม่ช่วย ผมก็ไปไม่ได้
ขอช่วยตัวเองก่อนนะ
เอาเลยพี่เอาเลย
เดี๋ยวจะยกธงขาวเอง
ผมจะเป็นกำลังใจให้พี่เสมอ โอ้โห เรียบร้อยครับแบบนี้ต้องยอมแล้วล่ะครับอุ้ยอะไรอ่ะ จับกบจับกบวะโอ้ยท่าเดียวกันเลยเนาะ